พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมี และบารมีของเราท่านทั้งหลายแผ่ไปทั่วราสากลแผ่ไปให้ไพศาล เจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ประชาชนทั่วไปทั้งไกลๆขอให้ได้ในกุศลผลกุศลทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัตขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่ขลังในวันนี้ ขอพลังบุญพลังบวกจากคารุครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยนะคะ ขออนุญาตทุกท่านด้วยค่ะ สาธุสาธุค่ะ นะเบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกสาธุค่ะ ขอเราดูจากจอนะคะว่า จะเป็นพลังงานใดนะคะ ดิวค่ะ ขออะไรไว้คะ สำเร็จนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆขอค่ะ นี้ก่อนเนาะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยค่ะ คลิปเป็นแรนดอมนะคะ แล้วเป็น timeless ค่ะ รายการเวลาก็ ไม่ขอ commit กับเพื่อนๆแล้วกันว่าจะต้องลงเวลาใด <laughs> วันไหนอย่างไร เอ้ยนะ ก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะคะ ก็ยังไงก็ตามก็จะพยายามให้ต่อเนื่องนะคะ ขอขมาด้วยนะคะ ถ้ามันไม่เป็นเวลานะ ก็ตามหน้างานเนื้องาน เพราะว่ามีภารกิจทางโลกอยู่ ประมาณนึงค่ะ ประมาณนึงนะ ไม่ได้เป็นอาชีพด้วยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆทราบอยู่นะ ก็ไม่ได้รับ แบบ ดูดวงหรือรับเงินรับโอนอะไรใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ขออนุญาตเป็นธรรมธาตุเป็นธรรมชาติอยู่กับเพื่อนๆแล้วกัน เราเห็นกระบวนการแห่งปัญญาค่ะ เราเห็นวัฏจักรแห่งการเกิดดับค่ะเพื่อนๆ มันลึกซึ้งมากเลยนะที่เราเห็นว่าเพื่อนๆเห็นถึงจิตมนุษย์ที่ต้องการจะเข้าใจถึงสัจธรรมของโลก เพื่อนๆมีประทีปแห่งสติ มีปัญญาที่พิชิตเงาแห่งชีวิตได้